มาใหม่ค่ะ ไม่ได้ใช้ StreamYard นะ <laughs> ลืม นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการ หากลุ่มตัวอย่างค่ะ เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอนะคะ เรามีวิธีการหาอย่างไงบ้าง ถึงจะถูกหลักนะคะ ว่าเราต้องมีจำนวนกลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่ คลิปนี้นะคะ จะมีคำตอบให้ค่ะ
Marketing everywhere, everywhere, everywhere by Anothai.
หลายคนสงสัยนะคะว่ากลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอนะคะ โดยเฉพาะการวิจัยเชิงปริมาณ เราต้องให้กลุ่มตัวอย่างมากพอนะคะ เพราะนี่คือกฎของ Central Limit Theorem ค่ะ คุณสามารถเอาตัวอย่างมาเป็นตัวแทนของประชากรได้ แต่ต้องใช้ 1 วิธีสุ่ม 2 คือจำนวนต้องมากพอ ดังนั้นต้องรู้วิธีการคำนวณหรือกำหนดกลุ่มตัวอย่างค่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะคะว่าเราสามารถหาจำนวนกลุ่มตัวอย่างได้ด้วยวิธีไหนบ้าง แบบไหนที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งต้องบอกเลยบางทีเราต้องคำนวณกลุ่มตัวอย่างตั้งแต่ทำข้อเสนอเลยค่ะ เราจะได้รู้ไงคะว่างบประมาณเราจะใช้เท่าไหร่เนาะ นึกออกนะคะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะต้องใช้จำนวนกลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่กันแน่นะคะ เดี๋ยวมาดูที่สไลด์กันได้เลย โอเค นะคะ นี่เป็น episode ที่ 8 แล้วค่ะ วิธีการคำนวณกลุ่มตัวอย่างนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะว่าทำยังไงได้บ้าง ก่อนจะดูด้วยกันนะ เรามาคุยกันก่อนนะคะ <laughs> ว่ากลุ่มตัวอย่างหมายถึงอะไรใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมนะ ส่งเม้นต์กันมาได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ กลุ่มตัวอย่างมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเก็บประชากรทั้งหมดได้ เพราะอะไรจำนวนมันเยอะเกินไปจะเก็บก็คงเก็บได้แหละ แต่เงินเราต้องละลายไปแน่ๆ เวลาเราต้องหมดแน่ๆ ไม่รู้แบบเก็บจนแก่แล้ววิจัยจะเสร็จไหม นะคะ หรือบางทีมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะกลุ่มตัวอย่างกระจัดกระจายอยู่หลายที่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้วิธีการกำหนดกลุ่มตัวอย่างมาทดแทนประชากรนะคะ แล้วก็อย่างที่ทวนอีกทีหนึ่งคือกฎของสถิติก็คือว่ากลุ่มตัวอย่างจะมา ใช้อ้างอิงประชากรได้ 1 ต้องมาจากวิธีสุ่ม2 จำนวนต้องมากพอ นี่เลยเป็นที่มาค่ะว่าทำให้เราต้องมากำหนดกลุ่มตัวอย่างว่าจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอ นะ ดังนั้น ก่อนจะกำหนดจำนวนนะคะ บอกขั้นตอนก่อนขั้นตอนที่ถูกต้อง 1 นิยามก่อนว่าประชากรมันคือใครกันแน่วะ <laughs> นึกออกไหมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูค่ะว่าบางทีเราหลงไปได้เหมือนกันนะว่าประชากรคือใครกันแน่แน่นอนประชากรไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยทุกคนหรอกค่ะในเรื่องที่เราศึกษา นะยอมรับกันมาตรงๆ <laughs> นะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะหรือไม่ใช่คนทั้งโลกนะแน่นอนนะคะเพราะแต่ละเรื่องที่เราวิจัยเนี่ยมันมีประชากรของมัน ก็คือคนที่อยู่ในขอบข่ายที่เราศึกษามันมีชัดเจนแต่เราต้องนิยามมันออกมานิยามออกมาคืออะไรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าใครเข้าเกณฑ์เป็นประชากรเพื่อที่ถ้าเราหาจำนวนได้ยิ่งดีเพราะถ้าหาจำนวนได้เราเอามีวิสูตรในการคำนวณแบบที่เรียกว่าเรารู้จำนวนประชากรที่แน่นอนเราใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งได้เพื่อที่ <laughs> นะคะคุณสามารถทำการสุ่มได้ถ้ามีรายชื่อนะคะที่เขาเรียกว่ามี frame ของ sampling frame นะคะถ้าคุณรู้ประชากรคุณก็ทำหน้าที่สุ่มแบบมีรายชื่อได้ นะคะดังนั้นกำหนดนิยามประชากรหาจำนวนทั้งหมด นะแล้วหลังจากนั้นจะมาคำนวณ sample size ค่ะว่าขนาดของตัวอย่างจะเป็นเท่าไหร่ นะแล้วขั้นตอนหลังจากนั้นคุณจะไปวางแผนว่าคุณจะหยิบมายังไง อย่างที่บอกวิธีที่ดีที่สุด the best ที่สุด ของการวิจัยเชิงปริมาณคือ สุ่มนะคะ นะสุ่มนะ นะแล้วหลังจากนั้นก็ทำการสุ่มค่ะนะคะวิธีที่ดีที่สุดคือสุ่ม โอเคนะ ที่เนบอกว่าทำไมต้องนิยามเพราะอย่างนี้สมมุติว่าหัวข้อการวิจัยคือพฤติกรรมการเลือกซื้อของเล่นเด็กในประเทศไทยในห้องนี้มีใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ไหม นะคะพฤติกรรมการเลือกซื้อของเล่นเด็ก คำถามใครเป็นคนเลือกซื้อคะ เด็กเลือกซื้อเองไหม หรือ คุณพ่อเลือกซื้อคุณแม่เลือกซื้อคุณย่าคุณยายใครเป็นคนเลือกซื้อนี่แหละคือประชากรเพราะคุณกำลังศึกษาพฤติกรรมการเลือกซื้อดังนั้นจงระบุให้ชัดเจนว่าใครคือประชากรเห็นความยากขึ้นไหม นะคะ นะของเล่นเด็กในประเทศไทยบางคนก็เลยต้องมานึกลึกซึ้งอีกนะคะเอ๊ะจะเป็นของเล่นเด็กโตหรือของเล่นเด็กเล็กหนอถ้าเป็นของเล่นเด็กเล็ก นะพ่อแม่อาจจะต้องเป็นคนเลือกซื้อถ้าเป็นของเล่นเด็กโตเด็กอาจจะเลือกได้เองเห็นไหมเริ่มมีคำถามละ นี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาว่าต้องนิยามประชากร นะให้รู้ว่าตกลงใครเป็นประชากรของการวิจัยกันแน่นะคะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเด็กนะคะบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นพ่อแม่นะถึงเด็กโตพ่อแม่ถ้าเป็นเด็กในประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่ยังมีส่วนในการเลือกซื้ออยู่เพราะเขาเป็นคนจ่ายตังค์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราน่าคิด นะแล้วทีนี้ ของเล่นเด็ก พ่อแม่ เราหาจำนวนพ่อแม่ได้ไหม อย่าบอกว่าเอาทะเบียนคนไทยทั้งหมดมามันไม่ใช่ถูกไหมเพราะเฉพาะแค่คนที่มีลูกแล้วลูกในวัยที่เล่นของเล่นด้วย บางคนเลยตอบกลับมาว่าอ่ะงั้นแสดงว่าประชากรไม่ทราบจำนวน บางคนตอบกลับมาว่าเอ๊ะพอจะเป็นไปได้ไหมที่ทราบจำนวนใช้จำนวนครอบครัวได้ไหมนะแต่ก็เดี๋ยวนี้คนไทยก็ไม่จดทะเบียนก็เยอะ จะหาจำนวนคนจดทะเบียนสมรสแล้วเอามาใช้ก็ไม่ได้อีก นะคะดังนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะที่ไปมาหลายๆคนก็เลยสุดท้ายเลยประมาณสมาชิกของประชากรไม่ได้ นะ ดังนั้น ตอนช่วงการคำนวณก็เลยต้องไปเข้าสู่แบบที่เรียกว่าไม่ทราบจำนวนประชากรเพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ นะคะเพราะเราไม่สามารถใช้คนทั้งหมดได้จากหัวข้อเห็นไหม ดังนั้นต้องบอกเลยหัวข้อของทุกคนทุกคนมีนิยามประชากรของตัวเองเพราะขอบเขตของหัวข้อมันไม่เหมือนกัน นะเราไม่ได้เซอร์เวย์ความสูงของคนไทยทั้งหมดอย่างเงี้ยเราจะใช้77ล้านคนนะได้ โอเคไหมคะ นะดังนั้นนิยามประชากรให้ชัดเจนเพื่อมาประมาณจำนวนค่ะ นะทั่วไปเนี่ยบางทีมันก็มีจำนวนโผล่มาเหมือนกันนะบางทีบางคนทำการศึกษาเช่นพฤติกรรมการ พฤติกรรม ความพึงพอใจความพึงพอใจในการทำงานนะของคนในการไฟฟ้านะการไฟฟ้าเขต ปักการไฟฟ้าเขตพระนครอย่างเงี้ยซึ่งมันมีทะเบียนเรียบร้อยว่าคนที่ทำงานในการไฟฟ้าเขตพระนครมีกี่คนถ้าอย่างเงี้ยบอกจำนวนได้ประมาณสมาชิกได้ นะคะเอาไปคำนวณต่อได้นะคะแต่ทั่วไปเนี่ยถ้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยก็มักจะหาจำนวนกันไม่ค่อยได้ค่ะไม่ค่อยได้นะคะ อ่ะ มาถึงเรื่องสำคัญค่ะ ถ้าจะต้องคำนวณหลังจากเรานิยามประชากรแล้วรู้จำนวนแล้วซึ่งอาจจะมีจำนวนที่แน่นอนหรืออาจจะไม่รู้จำนวนก็ได้แต่เรารู้นิยามละ ตอนมาคำนวณกลุ่มตัวอย่างมีวิธีไหนได้บ้างนะต้องบอกพวกเรานะที่นี้ไม่ได้มีการเปิดตารางแค่อย่างเดียวนะคะหลายคนเข้าใจว่ามีแต่เปิดตารางหรือมีแต่ยะ Taro Yamane อย่างเดียวไม่ใช่เลยค่ะมีหลายวิธีก็ชวนเราไปดูว่ามีวิธีไหนบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับแต่ละวิธีถ้าจะให้ดีรู้สถิติที่เราตั้งใจว่าจะใช้ในการหาหัวข้อนี้ก่อนหัวข้อวิจัยนี้แนวโน้มเราจะใช้สถิติอะไรอันนี้ช่วยทำให้เราหา คำนวณกลุ่มตัวอย่างได้แม่นขึ้นค่ะบอกอันนี้ไว้เลยคำนวณกลุ่มตัวอย่างได้แม่นขึ้น มาดูแบบแรกค่ะแบบยอดนิยมนะคะแบบยอดนิยมคือแบบใช้สูตร นะคะแบบยอดนิยมใช้สูตรไม่ใช่สูตรเสื้อผ้านะ <laughs> สูตรคือสูตรการคำนวณนะใช้สูตรการคำนวณ อย่างที่บอกมันแบ่งออกเป็น2ค่ายนะคะค่ายหนึ่งคือรู้ขนาดประชากรค่ายหนึ่งไม่รู้ขนาดประชากรนะคะวิธีนี้คือกำหนดโดยใช้สูตรนะสูตรสอเสือสระอูตอเต่ารอเรือนะคะมีสูตรการคำนวณ นะคะอันนี้คือสูตรที่เรียกว่าแบบที่ไม่รู้ประชากรค่ะ ไม่รู้จำนวนประชากรนะคะ n เท่ากับ z square นะคะแล้วก็ sigma square หาร e square ค่ะ นะคะโดยที่ n คือขนาดกลุ่มตัวอย่างที่เราอยากได้ นะคะ z คือค่าความเชื่อมั่นนะคะที่ผู้วิจัยต้องการซึ่งทั่วไปเราต้องการความเชื่อมั่นสังคมศาสตร์ 95% ดังนั้น Z เป็น 1.96 ค่ะแน่นอนเลยอันนี้ plug in ใส่เข้าไปได้เลย ทีนี้ค่าซิกมาหรือความแปรปรวนกำลังสองเนี่ยหาจากไหนหาจากงานวิจัยที่คล้ายกันก่อนหน้านี้ค่ะแล้วเอามาใส่ค่ะว่างานวิจัยที่คล้ายกันเขามีค่าความแปรปรวนเท่าไหร่ดังนั้นต้องไปทบทวนวรรณกรรมดูนะคะ แล้วค่า e ค่า e คือค่า error ค่ะนะคะค่าของความคลาดเคลื่อน นะคะที่ผู้วิจัยยอมให้เกิดนะคะทั่วไปเราก็จะยอมให้คลาดเคลื่อนอยู่ 0.01% ประมาณนี้ 0.05 ก็ได้นะคะอันนี้ก็เอามาใส่สูตรนี้ได้ค่ะ นะ ดังนั้นก็เป็นสูตรที่ใช้ได้กรณีที่ไม่รู้จำนวนประชากรนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะนะคะตัวอย่างเห็นไหมคะเขามีรู้อยู่แล้วความเชื่อมั่นก็คือ Z เป็น 1.96 ใส่สูตรไปเลยปึ้ง นะคะหลังจากนั้นค่าซิกมานะคะไปดูเอาจากการวิจัยเก่าๆการสำรวจเก่าๆที่เขาสำรวจเรื่องความพึงพอใจของประชาชนในการให้ใช้บริการรถไฟฟ้าในปีเก่าๆเอามาใส่ปึ้ง40ยกกำลังสองใส่เข้าไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่า error นะคะก็แน่นอนค่ะอันนี้ให้ไม่เกิน10คะแนนเขาระบุมาเลยนะคะเราก็เอามาคำนวณต่อไปได้ค่ะ นะคะว่าเราใช้62คน นะคะใช้น้อยจัง <laughs> นะคะแต่ทั่วไปค่า error เนี่ยเราจะอยู่ประมาณสัก 5% นะคะ อ่ะ มาลองดูอีกสูตรหนึ่งค่ะอีกสูตรหนึ่งลูกศิษย์ก็นิยมใช้กันเหมือนกันเขาเรียกว่าสูตรแบบไม่รู้จำนวนประชากรอีกเหมือนกัน นะคะใช้วิธีสัดส่วนค่ะ นะคะสูตรแบบสัดส่วนนะคะดังนั้นสูตรนี้ก็คือ n เท่ากับ z square p วงเล็บ1ลบ p หาร e กำลังสองค่ะนะคะเช่นเดียวกัน นะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคำนวณยังไงอย่างเช่นคนไปเลือกตั้งจะใช้ขนาดตัวอย่างเท่าไหร่นะคะเพื่อต้องการให้ความผิดพลาดระหว่างค่าที่ประมาณการกับค่าจริงไม่เกิน 3% นะคะ โดยที่ความเชื่อมั่น 95% เคยมีการบันทึกไว้ว่าอัตราส่วนของคนที่ไปเลือกตั้งในกรุงเทพมีอยู่ 0.6 ค่ะ ดังนั้นเรารู้ค่า P และค่า proportion เอามา plug in ใส่สูตรเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ นะคะ Z เหมือนเดิมนะคะ ค่า Z นะคะนะดังนั้นเท่ากับ 1.96 เหมือนเดิมค่ะนะแล้วเราก็มา plug in ค่า P เท่ากับ 0.6 นะคะ E เท่ากับ 3% ไปลองทำดูค่ะ 0.03 นะคะแล้วก็ไปลองใส่ในสูตรดูว่าได้เท่าไหร่ นะซึ่งอันนี้จะมีคำตอบออกมาเลยนะคะลองกดดูได้เลยตอนนี้นะคะถ้าใครตอบได้ไถ่มาในคอมเมนต์เลยลองกดเลยค่ะ นะคะ Z 1.96 P 0.6 คูณด้วย1ลบ 0.6 ก็คือ 0.4 หารด้วย E คือ 0.03 ยกกำลังสองค่ะ นะใครตอบได้ตอบมาเลยนะ ตอบมาตอนนี้ได้เลย นะคะนี่คือสูตรค่ะให้ไป2สูตรแล้วนะ2สูตรแล้วนะนี่เขาเรียกว่า2สูตรที่ ไม่รู้จำนวนประชากร ต่อไปเป็นสูตรอีกนะคะสูตรนี้อีก2สูตรนะคะเป็นสูตรที่รู้จำนวนประชากร นะเราแบ่งกัน2ค่ายแบบนี้นะสำหรับคนที่ใช้สูตรนะหรือฟอร์มูล่า นะคะสูตรที่ใช้ รู้จำนวนประชากรบอกเลยค่ะคุณเปิดตารางได้เลยไม่ต้องคำนวณมีตารางให้แล้วมี2ตาราง2ตารางเปิดมานะคะ ได้เท่ากันค่ะ <laughs> แต่แต้นได้ค่าเท่ากันแล้วมากที่สุดของ sample ที่ใช้คือ400ค่ะนะคะให้ไว้เลยดังนั้นเวลาไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าใครบอกว่าจะทำกลุ่มตัวอย่าง400นี้ผ่านให้เลยเพราะคิดว่า มันคือสูงสุดแล้วนะ <laughs> มันคือสูงสุดละ นี่ค่ะ Taro Yamane นะคะ Taro Yamane พูดกันบ่อยๆนะคะ ปลาเส้นทาโร่เนี่ย <laughs> นะเห็นไหมคะรู้จำนวนประชากรเอาจำนวนประชากรมาดูในตารางเลย นะไม่ต้องไปคำนวณหรอกค่ะเขามีตารางให้เปิดตารางนะคะแล้วสูงสุดที่ได้นะคะแหม มันติดไอตัว banner เนาะเดี๋ยวเอา banner ออกก่อน สูงสุดที่ได้นะคะคือ infinity นะจำนวนประชากรเยอะแยะมากมาย infinity ก็แนะนำนะคะที่ระดับความคลาดเคลื่อน 5% นี่บอกแล้วนะคะเราชอบใช้ 5% หรือ 1% นะคะแต่สำหรับสังคมศาสตร์ 5% ก็พอ 400 นะเห็นไหมคะ400 นี่ maximum สุดละ 100,000 ก็ 398 นะคะดังนั้นนี่เป็นตารางที่นิยมใช้กันมากที่สุด นะคะโดยที่ต้องเป็นสูตรแบบที่รู้จำนวนประชากรนะคะ Crazy Morgan ค่ะเมื่อกี้ฝั่งทาโร่แล้วนะฝั่งปาเส้นทาโร่แล้วนี่ฝั่ง Crazy แล้วนะ Crazy Morgan คล้ายคลึงกันค่ะเนี่ยอันนี้ N ใหญ่คือจำนวนประชากรค่ะเห็นไหมคะพอไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปมากๆเข้านะคะจนถึงหลักเนี่ยโอ้โหล้านเป็นล้านนะคะ384คน ดังนั้นเปิดออกมาก็400ประมาณนั้นแหละเหมือนกันเห็นไหมคะเหมือนกันเป๊ะ ดังนั้นบอกแล้วเจอ400ก็ไฟเขียวผ่านให้ค่ะ นะคะถ้ารู้จำนวนประชากรนะคะแต่บางคนทำการวิจัยในองค์กรเล็กๆนะคะอย่างที่ในตัวอย่างแล้วการไฟฟ้าเขตพระนครอย่างเงี้ยบางทีมีพนักงานอยู่แค่ประมาณN มีอยู่ประมาณสัก 300-400 คนอย่างเงี้ยเราก็เลยคำนวณออกมาเนี่ยได้กลุ่ม sample ออกมา186แบบนี้เป็นไปได้ค่ะ นะคะคุณก็เก็บแค่186ก็ปาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ <laughs> กลุ่มตัวอย่างเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรแล้วนะคะนะดังนั้นก็ค่อนข้างทดแทนกันได้อยู่ ดังนั้นเมื่อกี้ให้ไป 4 สูตรแล้วนะคะ โดยที่ 2 สูตรแรกนะคะ n มีค่า z มีค่า error นะคะ มีค่า sigma เป็นสูตรสำหรับที่ไม่รู้จำนวนประชากร นะคะ แต่ทุกคนรู้ประชากรแต่แค่ไม่รู้จำนวนนะ อีก 2 สูตรหลังนะคะ คือ Taro Yamane กับ Crazy ไม่ได้ให้สูตรให้ตารางไปเลยนะคะ เพราะตารางง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องมาคำนวณนะ เปิดตารางเลย แต่บางคนเขียนในงานวิจัยก็ชอบอ้างอิงสูตรไว้อะค่ะ ให้พอรู้ นะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องสูตร 4 สูตรนี้แล้วมีเรื่องเกณฑ์ด้วยค่ะ เกณฑ์ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อทำการวิจัยแบบที่เป็น factor analysis หรือเป็น SEM path analysis นะคะ ต้องใช้เอาจำนวนพารามิเตอร์หรือจำนวนตัวแปรจำนวนเส้นต่างๆ เอามาใช้ค่ะ โดยที่ มีกฎไว้อยู่นะคะ อันนี้ยึดว่า2กฎนี้เหมือนกัน คือ 20 ต่อ 1 ค่ะนะคะ 20 ต่อ 1 ก็คือตัวแปรตัวอย่างที่คุณใช้วัดมีเท่าไหร่ พารามิเตอร์มีเท่าไหร่คูณ 20 เข้าไปค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทำวิจัยขั้นสูงนิดนึง ส่วนใหญ่จะเป็นวิจัยระดับปริญญาเอก ต้องเอาเกณฑ์พวกนี้มาใช้ค่ะ นะ เพื่อทำให้มันแบบดูมัน valid มากขึ้นน่ะว่า factor analysis หรือ SEM มันดูว่ามีจำนวนตัวอย่างที่มากพอนะคะ อีกวิธีหนึ่งแนะนำค่ะ แนะนำนะคะ โปรแกรม G Star Power ค่ะนะ G Star Power อันนี้แนะนำไปเลยนะคะ แนะนำลูกศิษย์หลายคนแล้ว กรณีที่รู้อยู่เต็มอก รู้อยู่แก่ใจ ว่าจะใช้ stat อะไรนะ อย่างเช่นรู้อยู่แล้วว่าจะใช้ correlation ฉันจะใช้ ANOVA ANCOVA ฉันจะใช้ regression หรือค่า F นะคะ regression หรือว่า logistic regression หรืออะไรก็ตามนะคะ เอาตรงนี้ล่ะค่ะ เอามาใส่ นะ เอามาใส่ นะ เอามาใส่ตรงนี้เลยนะ ว่าเราจะ test ด้วยอะไรนะคะ อย่างเช่น test ด้วย F test นะคะ ANCOVA อย่างเงี้ยใส่ไปเลย นะคะ เมื่อกี้พูดผิด regression เป็น beta test นะคะ เอามาใส่ นะคะ correlation ก็เป็น R test เอามาใส่ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ สิ่งที่ต้องใส่คือคาดเดา effect size นะคะ อย่างเช่น effect size ก็คือว่าผลที่เขามี ซึ่งบอกเป็นแบบให้มันเข้าใจง่ายเลยนะคะ ก็คือ mild moderate นะคะ แล้วก็ แบบผลแบบ severe เลยผลเยอะๆเลยนะคะ high เลย ถ้า mild ใส่ 0.1 คือคาดว่ามันจะมีผลน้อยนะคะ คาดว่ามันจะมีผลตัวแปรมีผลต่อกันน้อย mild ใส่ 0.1 คือมันจะทำให้เราต้องเก็บตัวอย่างเยอะ ถ้า moderate 0.25 ถ้า high รู้สึกจะ 0.5 นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ใส่ alpha ใส่ตามนี้เลยค่ะ alpha 0.05 นะลอกตัวอย่างหน้าจอนี้ไปเลย <laughs> นะคะนะ1ลบเบต้าเท่านี้นะคะ degree of freedom นะคะ อันนี้ต้องไปคำนวณเอาค่ะนะคะ ว่าเรามีตัวแปรเท่าไหร่นะคะ degree of freedom มันก็จะเกิดขึ้นจากจำนวนตัวแปรที่มีนะคะ number of group นะ อันนี้เราใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วมันจะคำนวณให้เสร็จเลยค่ะ ถามว่าเป็นที่ยอมรับไหมเป็นที่ยอมรับมาก ๆ ค่ะว่า G star power ค่อนข้าง valid เพราะมันเป็นการสืบค้นหาจำนวนตัวอย่างจากวิธีที่ใช้เลยค่ะ ว่าเราใช้stat วิธีไหน ดังนั้นค่อนข้างแนะนำระดับปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นไป น่าจะใช้ G Star Power แล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีค่ะ คุณดาวน์โหลดได้ฟรี ๆ เลยนะคะ ไม่เสียตังค์เป็นนักวิจัยชาวเยอรมันเขาคิดไว้นะแนะนำให้ใช้เลยค่ะสำหรับโปรแกรม G Star Power นะหมดแล้วนะวิธีการคำนวณตัวอย่างมีแค่นี้ทบทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ 1. คำนวณโดยใช้เกณฑ์นะคะจำนวนโดยใช้เกณฑ์นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะคำนวณโดยใช้ 1คำนวณโดยใช้สูตรก่อนนะคะ สูตรการคำนวณเหมาะกับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ทราบที่ทราบไม่ทราบจำนวนประชากร <laughs> ไม่ทราบจำนวนประชากร ใช้สูตรได้เนี่ยให้ไป2สูตรนะคะ แล้วก็มีการคำนวณกลุ่มตัวอย่างโดยเปิดตารางนะคะ จริงๆมันมีสูตรด้วยเหมือนกันนะอีก2ตารางเนี้ยคือ Taro Yamane กับ Crazy Morgan มีสูตรของมันเหมาะกับเราทราบจำนวนประชากรแน่ๆนะคะ เราเอามาใส่สูตร แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลามันมีตารางอยู่เราใช้ตารางมันเลย <laughs> นะจะได้ไม่ต้องไปคำนวณนะคะ ให้ไปอีก 2 ตารางนะคะ แล้วนอกจากนี้มีเรื่องเกณฑ์ค่ะสำหรับคนที่ทำ factor analysis SEM ต้องเอาเกณฑ์มาจับนะคะ ว่าจำนวนพารามิเตอร์มีเท่าไหร่นะแล้วก็อีกอันนึงคือการใช้ G star power นะคะแบบที่ 3 เหมาะมากนะคะ <laughs> นะถ้าเรารู้ค่าวิธีstat ที่เราจะใช้แล้วให้ใช้ G star power นะคะการเลยตอบคำถามพี่สุจินค่ะ มีคำถามอื่นโพสต์กันมาได้อีกนะคะ อยากถามเรื่องการใช้ G star power กับ logistic regression ใช้ได้เลยค่ะ G star power ไม่ต้องรู้จำนวนประชากรนะคะ ย้ำค่ะ G star power ไม่ต้องรู้จำนวนประชากร แต่ต้องรู้ effect size ค่ะ ว่ามันจะมีผลเท่าไหร่นะคะ ใส่ low moderate high ให้ไปดูจากไหนนะคะ พี่สุจินถามต่อนะ พอดีพูด effect size พอดีดูจาก literature เก่าๆค่ะ ว่าจะมีเอฟเฟกประมาณเท่าไหร่ นะคะ ซึ่งในสังคมศาสตร์บอกเลยค่ะ เราไม่ค่อยมี high หรอกค่ะ เพราะมักจะมีตัวแปรอื่นๆ ที่มันเป็นตัวแปรที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นตัวแปรที่เป็น control variable หรือตัวแปรแทรกซ้อนอยู่เยอะ นะคะ เราไม่ได้เหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ หรือทางการแพทย์ ซึ่งแบบให้ยาปุ๊บเกิดผลเลยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อย่างนั้นค่ะ นะคะ ดังนั้นเรามักจะเป็น mild หรือ moderate เท่านั้นนะบอกพี่ๆไปอย่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นเลือกจุด1หรือจุด25ก็พอค่ะ นะดูจาก literature เดิม ซึ่งเนจะบอกให้พี่ๆไม่ได้เลยนะคะ ต้องไปลองดูนะคะ แต่ของเนเองส่วนใหญ่นี่ก็จะใช้ moderate นะคะ ประมาณนั้น เพราะว่าถ้า mild เนี่ยมักจะไม่ได้อยู่ในแบบความสนใจของเรา นะคะ ใช่ moderate น่าจะพอค่ะพี่ moderate น่าจะพอ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณสนธริยานะ ถามได้เลยค่ะเกี่ยวกับการคำนวณกลุ่มตัวอย่างนะคะ เป็นอะไรที่เนี่ยอยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ Taro Yamane กับ Crazy Morgan แนะนำให้เรารู้จักที่มันหลากหลายขึ้น นะคะ อย่างตอนนี้สูตรคำนวณแบบสัดส่วน Cochran อย่างเงี้ยหรือสูตรแบบ Z square sigma square หาร e square ก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันนะคะ จริงๆใช้ได้โดยเฉพาะกรณีที่ไม่รู้จำนวนประชากร นะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ มีอีกไหมคะคำถาม แล้วก็ G Star Power น่าใช้มากๆค่ะนี่แนะนำนักศึกษาวิทยานิพนธ์ไปใช้หลายคนแล้วค่ะ นะคะ บอกว่าG Star Power เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะ ถ้าขอแค่เธอกล้าๆใส่ไปเลยว่า เธอจะทำ stat ตัวไหน แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ effect size ไปเลย ใส่ beta ใส่1ลบ beta ไปเลย ค่ามันก็ออกค่ะ <laughs> นะคะ ดังนั้นนี่เป็นวิธีการคำนวณกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งมีส่วนเนี่ยรวบรวมเอาวิธีที่ส่วนใหญ่นะคะ เราใช้กัน นะ ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนิยามประชากรนะคะ ทวนให้ฟังว่าอย่าลืมนิยามให้ชัดเจนนะคะ ประชากรแต่ละงานวิจัยไม่เหมือนกัน นิยามให้ชัดเจนค่ะ นะพอนิยามประชากรชัดเจน กลุ่มตัวอย่างเราจะชัดเจนมากขึ้น นะเหมือนที่นกเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องของเล่นเด็กมาแล้วเนาะใครเป็นคนซื้อกันแน่ไอ้ของเล่นเด็กที่อยู่ในงานวิจัยเราอะ <laughs> นะคะ เพราะอันนี้เป็นหัวข้อที่นักศึกษาทำมาจริงๆ แล้วเนี่ยก็ตีกลับไปว่าตกลงของเล่นเด็กโตหรือของเล่นเด็กเล็กมันต่างกันนะ พฤติกรรมการเลือกซื้อ เพราะว่าเด็กโตเนี่ยเด็กมีส่วนร่วมในการเลือกซื้อเยอะขึ้น นะคะ เด็กเล็กเด็กบอแบะเลยค่ะ ไม่มีส่วนร่วมเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ <laughs> นะเป็นคนตัดสินใจค่ะนะคะ น่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามคุณสนธริยาถามว่ากรณีที่เราไม่รู้จำนวนนักท่องเที่ยวเราก็ไม่เคยเก็บข้อมูลเลยนะคะ ว่าที่ผ่านมามีเที่ยวมาเท่าไหร่ นะคะ แบบนี้ต้องใช้วิธีแบบไม่ทราบจำนวนประชากรค่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูนะคะ episode 8ช่วงต้นๆค่ะ นี่ให้ไว้2สูตรค่ะ เป็นสูตรที่เด็กๆใช้กันอยู่ นะคะ คือสูตรแบบ 1 ต้องไปรีวิวงานวิจัยที่ผ่านมา ถ้าใช้สูตรแรกนะคะ ต้องรู้ค่าความแปรปรวนจากงานวิจัยเก่าๆ ก็คืองานวิจัยนักท่องเที่ยวที่มาสถานที่ท่องเที่ยวในงานวิจัยอื่น นะคะ ที่มีหัวข้อคล้ายๆกับเรานะคะ อยู่ในบริบทใกล้เคียงกัน นะคะ อย่างเช่นเราเป็นจังหวัดกระบี่อาจจะไปเอางานวิจัยจังหวัดภูเก็ตมาอาจจะพอใกล้เคียงกันได้นะคะ เอาค่าซิกมามา หรือเอาค่าสัดส่วนมานะคะ ค่า P มากะประมาณเอา นะว่าสัดส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนักที่ท่องเที่ยวนี้เทียบกับที่ไม่มามันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ นะคะ คุณณัฐกิจค่ะ ประชากรนี่ <laughs> อันนี้บอกไปแล้วค่ะ เมื่อกี้บอกไปเลยว่าเจอนักศึกษามีจำนวนประชากรในองค์กรน้อยมากๆค่ะ แต่รู้จำนวนถูกไหมคะ ถ้ารู้จำนวนเนี่ยไปเปิดตารางก่อนค่ะ ไปเปิดตารางก่อนว่าได้ตัวอย่างเท่าไหร่ แต่ถ้าบางทีน้อยมากจริงๆ เคยมีงานวิจัยหนึ่งเข้ามาในคณะกรรมการค่ะ คือ ในองค์กรมีอยู่ 80 คนค่ะ คำแนะนำของกรรมการที่ดูงานวิจัยบอกเลย เก็บทั้งหมดไปเลยค่ะ <laughs> เก็บทั้งหมดไปเลย นะ แล้วทีนี้ไม่ต้องมีค่าพารามิเตอร์ แล้วสิ่งที่ได้คือ fact เลยค่ะ ค่า mean คือค่าเฉลี่ยของประชากรไปเลย นะคะ มันคือ fact เลยนะ ถ้าค่าทำความสัมพันธ์มาได้นี่คือแบบไม่ใช่สถิติเชิงอนุมานนะคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยนะคะ ดังนั้นถ้าน้อยกว่า100สิ่งที่แนะนำคือเก็บทั้งหมดไปเลยค่ะ นะ แต่ลองเทียบดู กับตัวตาราง นะคะ เนี่ยตารางตัวเนี้ย นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ คือถ้าเป็นหลักน้อยๆอย่างเงี้ย มัน ก็จะแบบได้จำนวนน้อย ดู Crazy Morgan ดีกว่าค่ะเนี่ย สมมุติว่ามีประมาณ 80 เนี่ยนะ ตัวอย่างนักศึกษาจริงเก็บ 66 อย่างเงี้ย เก็บ 80 80 ไปเลยดีกว่าไหม อีกประมาณ 14 เองก็จะครบแล้ว <laughs> นะคะ นะ อันนี้แนะนำนะคะ เก็บประชากรไปเลย มีคำถามอีกไหมคะ <laughs> นะ เข้าใจว่ามันเป็น burning question เหมือนกัน เป็นคำถามที่แบบสงสัยเหมือนกัน ใช้สูตรไหนดี นะคะ มีสูตรไหนบ้าง นะเน็ตบอกเลยค่ะ ในแง่ของ Taro Yamane Crazy Morgan นะคะ หรืออีก 2 สูตรนั้นเหมาะกับการวิจัยแบบที่เป็นเชิง จริงๆแล้วเหมาะกับ descriptive เท่านั้นเองค่ะ คือแค่บอกค่า mean ค่าร้อยละ นะคะ ถ้าการวิจัยที่ใช้เชิงอนุมานจริงๆเนี่ยอยากจะแนะนำให้ใช้ G star power ค่ะ นะ เพราะว่าจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า นะ ถ้าทำได้นะคะ โดยเฉพาะเด็กถ้าเป็นปริญญาโทที่ทำ thesis หรือถ้าเป็นระดับอาจารย์ หรือถ้าเป็นระดับงานวิจัยปริญญาเอกนะคะ หรืองานวิจัยที่ได้ทุนมานี่แนะนำ G star power เลยค่ะ ค่อนข้าง strong นะคะ เพราะว่าเป็นการที่แบบเหมือนเรารู้ล่วงหน้าละ ว่าเราจะทำ stat ตัวไหนแล้วเราหากลุ่มตัวอย่างนะคะ มันจะสอดคล้องกับกระบวนการทางสถิติมากกว่า นี่เองก็ต้องบอกว่าได้รับคำแนะนำจากนักสถิติมาเหมือนกันนะคะสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะคะ มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีจบไลฟ์นี้ตรงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หนังสือวิจัยการตลาดค่ะ มีในแง่สูตรการคำนวณ แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณอยู่ในนั้นแล้วนะคะ สามารถติดตามได้โดยซื้อผ่าน inbox นี้นะคะ inbox page หรือว่าซื้อใน Shopee ก็ได้ค่ะ ช่วง 8 เดือน 8 มีส่วนลด แล้วก็ตอนนี้มีส่วนลดเปิดร้านใหม่เหลือ 50% เองค่ะ มีคนซื้อไปแล้วนะคะ 180 บาทเองค่ะ นะคะ ถูกมากๆนะคะ ถ้าซื้อแล้วได้ส่วนลดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคำถามค่ะ
Marketing everywhere, everywhere, everywhere by Anothai.